คำป่าวประกาศการรักษาเยียวยา 21 ฉันไม่และจะไม่มีความสงสัยหรือตั้งคำถามสิ่งต่างๆ ที่พระเจ้าทรงบอกฉันเลย ฉันเห็นสอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้า และยอมรับทุกๆสิ่งที่ดีที่ฉันมีอยู่ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ฉันขอทำลายทุกคำพูดในแง่ร้ายและแง่ลบ และขอทำลายทุกคำพูดที่ไร้แก่นสารที่ผู้คนได้พูดถึงฉันหรือเกี่ยวกับตัวฉัน และฉันขอทำลายทุกคำพูดในแง่ร้ายและแง่ลบ และทุกคำพูดที่ไร้แก่นสารที่ฉันได้พูดถึงตัวเองและผู้อื่น ให้ทุกสิ่งเหล่านี้เป็นโมฆะอย่างสิ้นเชิง ฉันขอทำลายทุกคำพูดเหล่านี้ให้เป็นโมฆะและไร้ประสิทธิภาพลึกลงไปในชั้นรากของพวกมัน ฉันขอผวนกลับทุกคำพูดทั้งหมดเหล่านี้ให้กลายเป็นสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับฉันเดี๋ยวนี้ ฉันมีลิ้นที่ชอบธรรมอย่างสมบูรณ์ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ลิ้นที่นำการรักษามาให้เป็นต้นไม้แห่งชีวิต และเป็นยารักษาให้แก่เนื้อหนังและกระดูก ฉันไม่มีลิ้นที่ชั่วร้าย ตลบตะแลง หรือบิดเบือนความจริง ฉันปฏิเสธที่จะหวาดกลัว ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความเจ็บป่วยให้เข้ามาในตัวฉัน ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับอาการตึงเครียดหรือเคร่งเครียดทุกชนิด ฉันขอปฏิเสธที่จะพูดว่าฉันขาดแคลนหรือไม่มี ฉันมีความเพียงพอในทุกสิ่งอย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทุกประการ และฉันไม่ขาดแคลนสิ่งใดเลย ฉันควบคุมคำพูดและลิ้นของฉัน ดังนั้นฉันจึงสามารถที่จะควบคุมและบังคับร่างกายของฉันได้ทั้งตัว ฉันควบคุมร่างกายของฉันด้วยการควบคุมทุกคำพูดที่ออกมาจากริมฝีปากของฉัน ฉันพูดชีวิตเข้าไปในร่างกายของฉัน ฉันพูดชีวิตเข้าไปในชีวิตอนาคตของฉันที่เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระเจ้า ฉันพูดชีวิตเข้าไปในจิตใจและความคิดของฉัน ฉันจะไม่พินิจพิจารณาข้อความจริงและสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับชีวิตของฉัน สิ่งเดียวที่ฉันพินิจพิจารณาก็คือพระวจนะที่ตรัสมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าเท่านั้น ฉันเดินในฐานะผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ที่เต็มล้นด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันเดินในฐานะผู้ที่มีความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยม ฉันครอบครองความจริงทุกสิ่งที่พระเจ้าทรงบอกว่าเป็นของฉัน มันเป็นของฉัน ฉันปฏิเสธที่จะตาย ความตายไม่ใช่สิ่งที่ฉันเพ่งพินิจอีกต่อไป ฉันได้ตายแล้ว และฉันได้ถูกฝังไว้ร่วมกับพระเยซูคริสต์ ฉันสร้างและก่ออนาคตของฉันขึ้นมาใหม่ ด้วยพระวจนะที่มีชีวิตของพระเจ้า ฉันขอปฏิเสธที่จะขี้ขลาดหรือขลาดกลัว หัวใจของฉันได้รับการรักษาให้หายดีแล้ว ฉันบริสุทธิ์และไร้ตำหนิ ฉันมีอิสรภาพ ฉันเป็นผู้ชนะ ฉันเป็นนักรบ ฉันได้รับการชำระให้บริสุทธิ์แล้ว ฉันเต็มเปี่ยมด้วยชีวิต ฉันเต็มเปี่ยมด้วยชีวิตที่มาจากการทรงนำของพระเจ้า ฉันไม่มีชีวิตอยู่ในความเจ็บปวดและความทุกข์ทรมานอีกต่อไป ฉันมีชีวิตอยู่ในชัยชนะ ฉันถูกเจิมด้วยพระวิญญาณของพระเจ้า ฉันกำลังเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยความคืบหน้าในทุกสิ่ง ฉันเดินและพูดเหมือนอย่างลูกที่มีวุฒิภาวะและเจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณของพระเจ้า ฉันเป็นผู้ฆ่ายักษ์ ฉันไม่เจ็บแค้นหรือผูกใจเจ็บต่อผู้หนึ่งผู้ใดเลย ฉันได้รับความรอดแล้ว ฉันรู้และแน่ใจว่าฉันได้รับความรอดแล้ว ฉันมีพลังฤทธิเดชของพระเจ้าที่ทำงานอยู่ในตัวฉัน ฉันพูดภาษาแปลกๆ ฉันจะไม่นับถือหรือกราบไหว้รูปเคารพอันไร้สาระต่างๆ ฉันไม่พินิจพิจารณาในสิ่งที่ฉันมองเห็น และในสิ่งที่ก่อให้เกิดความรู้สึกต่างๆนานาแก่จิตใจของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการล้วนอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดภายในตัวฉันแล้ว พระบิดาในสวรรค์ของฉันและตัวฉันได้ประสานเป็นหนึ่งเดียวกันแล้ว ฉันเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉันจะอวยพรพระเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจทั้งหมดของฉัน และด้วยทุกสิ่งที่อยู่ภายในตัวฉัน จิตใจ อารมณ์ ความตั้งใจ และสติปัญญาของฉันกำลังรับการเปลี่ยนแปลงใหม่ เหมือนกับนกอินทรีวัยหนุ่ม พระเจ้าผู้ทรงปลอบประโลมใจ องค์ที่ปรึกษามหัศจรรย์ และพระเจ้าผู้ทรงนำหนทางทรงสถิตอยู่ภายในตัวตนของฉัน ทุกสิ่งที่ฉันต้องการทั้งหมดล้วนอยู่ข้างในตัวฉันแล้วเดี๋ยวนี้ ขอบพระคุณพระเยซูคริสต์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน